สวัสดีครับ นี่คือ insight News ญาญ่าแฉว่าที่สามี นินทาออกสื่อ นินทาแฟนออกสื่อ ญาญ่าแฉว่าที่สามี ถ่ายรูปสวย แต่ตั้งกฎก่อนกดชัตเตอร์ให้ เห็นสวยทุกมุมขนาดนี้ แต่ซุปเปอร์สตาร์สาวญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน บอกว่าหนูก็มีมุมที่ไม่รอดเหมือนกัน แถมยังเมาส์สุดที่รักอย่างณเดชน์คุกิมิยะ ถึงความติสเวลาที่ถ่ายรูปให้ ช่วงหลังๆเห็นชอบถ่ายรูป ถ้าเอาแบบจริงๆเลยนะ ชอบโดนถ่ายรูปมากกว่า แต่ก็อยากเก็บโมเมนต์บางอันนะคะ ต้องเป็นช่างภาพพิเศษด้วยไหม หรือใครก็ได้ พี่ณเดชน์ถ่ายรูปเก่งมากค่ะ ต้องยอมรับค่ะ ต้องยอมรับใช่ใช่ผู้ชายบางคนอาจจะถ่ายรูปไม่เก่ง อันนี้คือสิ่งที่เราทะเลาะกันมากที่สุดในชีวิตนี้ คือถ่ายรูปแล้วไม่ชอบเลย พี่แบร์ก็จะอารมณ์เหมือนแบบอยากได้แบบไหนล่ะ บอกมา ซึ่งเราคุยกันแล้ว ตกลงกันแล้ว อะไรที่ย่ารู้สึกไม่สวย ก็เก็บไว้ในใจ แล้วก็พูดดีๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ถ่ายให้แล้ว เราคุยกันแล้วค่ะ ถ้าย่าไม่ชอบ ย่าก็จะแบบหัวเราะ ถ่ายให้ดูไหม แค่นี้เราก็จะได้ไม่ทะเลาะกัน ผู้หญิงมักจะพูดว่า ร้อยช็อตแต่ใช้ได้รูปเดียว ไม่ค่ะ เพราะณเดชน์กดให้แค่สิบแชะ เพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้พร้อม อยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ แล้วเขารู้ว่ามุมไหนเราสวยไหม เรารู้ตัวเองค่ะ เขาอยู่ตรงไหน เราก็จะหันไปเพราะเรารู้ยังไงเราก็สวย ย่าเก็บไว้ในใจเยอะไหม ทุกครั้งเป็นเรื่องปกติ ย่ามั่นใจมากว่า คนแฟนจะต้องทะเลาะกันเรื่องนี้ ถ่ายรูปให้กันและกัน ทุกคนทุกรูป เราถ่ายให้เขาแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เรื่องค่ะ หัวเราะ เขาก็เก็บไว้ในใจใช่ไหม เขาก็เก็บไว้ในใจเหมือนกันแล้วก็หัวเราะ มีความในใจอยากจะเล่าให้เขาฟังบ้างไหม ไม่ เราจะไม่พูดกับเขา เราจะไม่พูดเดี๋ยวเขาจะไม่ถ่ายให้แล้ว เขาไม่สงสัยหรอว่า ทำไมเราไม่ลงรูปนี้ ทำไมไม่ลงรูปนั้น งงตลอดนะ หมายถึงรูปที่เขาเก็บไว้ในใจ อ๋อ ก็ลบสิคะ ไม่อย่างนั้นทุกวันเกิดก็จะมีรูปน่ากลัวน่ากลัว ส่วนใหญ่ใน ไอ จี เป็นฝีมือพี่แบร์ถ่ายให้ไหม ฝีมือทั้งคุณแม่และพี่ณเดชน์ค่ะ คนก็ยังงงว่าญาญ่ายังมีมุมไม่สวยอีกหรอ อะไรที่ได้มาจากใต้คาง ไม่ได้เลย ตายตายอย่างเดียว รูจมูกนี้ไม่ได้เลย ลองไหมล่ะ ไม่รอดนะ แล้วก็หัวเราะ ถ้าใครมามุมแบบนี้ เราก็จะถอยออกมา พี่แบร์มีถ่ายแกล้งไหม แต่พี่แบร์จะมีท่าตอนถ่าย ทุกคนจะเคยเห็นมากเลย ตอนที่ถ่ายเขา เขาจะไม่อยู่เฉยเลยนะ จะไหวเยอะมาก รูปย่าที่ไหวเยอะไม่ใช่เพราะเลือกเองนะ คนถ่ายให้แล้วมันไหว แฟนคลับชอบเขียนพี่ย่าชอบลงรูปเบอร์เบอร์ ไม่ได้เลือกนะ คนถ่ายให้แบบนั้น คนถ่ายเป็นคนสร้างโทนใน ไอ จี ใช่ไหม ญาญ่าตอบใช่ค่ะ แล้วก็อมยิ้ม อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ